คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใส่ปกบทความนะครับ ปกบทความอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นหน้าปกนะครับ มันก็จะเป็นสีเทาๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่รูปภาพให้มันนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ แล้วเลือกไปที่โพสต์ แล้วเราเอาเมาส์ไปชี้ที่โพสต์ที่เราต้องการจะใส่หน้าปกให้มันนะครับ แล้วเลือกคำว่า edit นะครับ พอมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ มันจะมีเมนูทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ รูปเฟืองนะครับ หรือว่า setting ตรงนี้นะครับ คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วเลื่อนลงมาหาคำว่า feature image นะครับ คลิกไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิก set feature image นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่คลังรูปภาพของเรานะครับ มันจะมี สอง แถบนะครับ ก็คือแถบ Upload File แล้วก็ Media Library Media Library ก็คือรูปภาพที่มีอยู่แล้วในระระบบ WordPress ของเรานะครับ เราสามารถเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีภาพที่เราทำไว้แล้วนะครับ เราก็เลือกตรงอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก select file นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใส่นะครับ เป็นปกนะครับ พอมันขึ้นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะครับ เราก็คลิก set feature image ตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าปกมันก็จะขึ้นละ ลองกดอัปเดตนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกเข้ามาดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ refresh นะครับ เนี่ยครับ พอเราทำการ refresh แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าปกให้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ สอง ตัวนี้ดูนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Post ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ Edit นะครับ Feature Image ตัวนี้นะครับ Set แต่ผมจะลองใช้รูปจาก Library นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ Set Feature Image อ่า เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็กดอัปเดตได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ กด refresh อ่า อย่างนี้นะครับ ส่วนขนาดไซส์นะครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับ ผมใส่ไซส์เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวหนังสือมันจะหายไปนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็สามารถไปปรับไซส์ได้ทีหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวเต็มก็ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีเนาะ ก็อาจจะต้องไปปรับไซส์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยไซส์ของแต่ละธีมมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ผมก็จะไม่ได้กำหนดมาให้ว่ามันควรจะเป็นไซส์เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องลองไปปรับดูเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ที่มันให้มาใน Library นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ มาที่ Dashboard ตัวนี้นะครับ Post นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ Post ของเรานะครับ แล้วก็เลือก Feature Image ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีไซส์บอก สมมุติว่าผมเลือกรูปภาพนี้นะครับ ไซส์มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ อย่างรูปนี้นะครับ ที่มันใหญ่ไปเนาะ ไม่ใช่มันใหญ่ไป มันมันซูมนะครับ มันทำมันจะไม่เห็นตัวหนังสือทั้งหมดที่ที่หน้าปก เราต้องการจะโชว์นะครับ อย่างไซส์ตัวนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ที่มันให้มานะครับ จะเป็น ห้าร้อยคูณห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ๋อ ไซส์ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ต้องลองไปปรับดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาเป็นภาพนี้ดูละกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ใส่ตัวหนังสือเข้าไปในในรูปภาพนะครับ ก็อาจจะต้องอาจจะไม่ต้องปรับไซส์ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะโชว์ตัวหนังสือด้วยนะครับ ก็ต้องไปปรับไซส์เอาเองนะครับ แล้วแต่ธีมนะครับ แต่อันนี้ผมมาสอนวิธีการใส่รูปภาพ Feature Image นะครับ ส่วนวิธีการปรับไซส์เราสามารถดีไซน์บน Canva ได้นะครับ ลองไปหาคลิปเก่าๆใน Channel ผมดูนะครับ ว่าวิธีการดีไซน์หน้าปกนะครับทำยังไงนะครับ ผมใส่ไซส์ยังไงนะครับ ก็ลองไปหาดูคลิปเก่าๆมีสอนอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาสอนเรื่องถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ